คณิตศาสตร์ไปแล้วนะคะ ภาษาไทยไปแล้วนะคะลูก ตอนนี้เรามาเป็นภาษาอังกฤษบ้างนะคะ เรามาเขียนภาษาอังกฤษกัน วิชาภาษาอังกฤษนี้จะเขียนง่ายมากนะคะ อย่าลืมทบทวนอ่านออกเสียงฝึกคำนะคะ ดูคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะมีตัวแรกที่ครูเหมียวให้เด็กๆเขียนคือตัว M นะคะ ตัว M M O O N moon moon นะคะ จะเป็นรูปพระจันทร์นะคะ จะมีรูปพระจันทร์อยู่นะคะ เวลาเด็กๆเขียนแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้ครูเหมียวด้วย มีบางคนเขียนแล้วไม่ยอมระบายสีให้ครูเหมียวนะคะ เดี๋ยวพระจันทร์จะไม่สวยนะคะ รูปภาพจะไม่สวย ตัว M วิธีการเขียนนะคะ เด็กๆต้องลากเส้นตรงนะคะ จะมีครูเหมียวจะมีจุดให้นะคะ เด็กลากเส้นตรง เรามาดูเองว่าจุดอยู่ตรงไหนนะคะ ลากเส้นตรงมา ตรงดิ่งมาลากขึ้น โค้งลงนะคะ เหมือนภูเขาสองลูกอยู่ด้วยกันคือตัว M นะคะ คุณเหมียวเขียนให้ดูอีกตัวนะคะ ลากบนลงล่างนะคะลูก ไม่มีการลากจากล่างขึ้นบนนะคะได้แล้ว M 1 ตัว M O O N moon หรือ M O O N moon แปลว่าพระอาทิตย์ไม่ใช่พระจันทร์นะคะ เสร็จแล้วมาดูตัว N มาดู N มา N อันนี้ครูเหมียวให้เป็น N E T net นะคะ net แปลว่า net ที่เด็กๆตีแบดตีเทนนิสเนี่ยนะคะ ตัว N จะแตกต่างจากตัว N คือมีภูเขาลูกเดียวค่ะ ลากโค้งอย่างนี้นะคะ ถ้าหางยาวจะกลายเป็นตัว H นะคะ ดูดีๆ ลากเส้นตรงดิ่งค่ะ N net ตึ๊ดตึ๊ดเสร็จแล้ว ต่อไปตัว O orange ตัวนี้เด็กๆจะได้ทุกคนนะคะ เป็น orange แปลว่าอะไรคะ ส้ม ดูตัว O คุณเหมียวจุดอยู่ตรงนี้เด็กๆอย่าเขียนตรงนี้นะคะ ให้เขียนให้เต็มบรรทัด ให้ผู้ปกครองดูเด็กๆนะคะ ชอบเขียนครึ่งเดียว ไม่บางคนก็สูงตัวโตเบ้อเร่อเลยนะคะ บางคนก็ตัวเล็ก เน้นการเขียนที่เต็มบรรทัดได้แล้วเป็นตัว O เสร็จแล้วระบายสีให้ครูเหมียวด้วยนะคะ ระบายสีเสร็จแล้วอย่าลืมทุกหน้านะคะ ทุกหน้าในช่องสุดท้าย ข้างล่างบรรทัดสุดท้ายเขียนชื่อวิชาภาษาอังกฤษ ให้เด็กๆเขียนชื่อภาษาอังกฤษทุกหน้าเลยนะคะ วันนี้ M ถึง O เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวลงมือเขียนกันเลยนะคะ เราเขียนตัว M นะคะ ถึง O แล้ว M N O รู้คำศัพท์แล้ว เรารู้คำศัพท์แล้ว เรามาอีกหน้าหนึ่งนะคะ เราก็จะเป็นคำสั่งคือเขาบอกว่าให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่นะคะ โยงเส้นจับคู่ก็คือ โยงตัวอักษรให้ตรงกับคำศัพท์นะคะ ตัวแรกเป็นตัวอะไรคะลูก เป็นวงกลมเลยเหมือนเลขศูนย์เหมือนวงกลมเหมือนอะไรอะ ตัวอะไรคะO O R A N G E orange orange แปลว่าอะไรคะ net ส้ม หรือว่าพระจันทร์ พระจันทร์ครูเหมียวจะอ้วนนะคะ ดวงโตเลยพระจันทร์มีความสุข O orange ส้ม อ่ะเราก็โยงมานะคะ O orange ดูดีๆนะคะ อย่าผิดนะ ภูเขาสองลูก M นะคะ M O O N หรือ M O O N moon moon แปลว่าอะไรคะ moon พระจันทร์ถูกต้องค่ะ แล้วก็โยงมาหาพระจันทร์ชึบ ต่อไปตัวสุดท้ายขึ้นภูเขาลูกเดียว เป็นตัว N นะคะ N E T net net แปลว่าอะไรคะ นี่ net เราก็โยงมาเลยปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วอย่าเพิ่งปิดสมุด ระบายสีให้ครูเหมียวด้วย อย่าลืมระบายสีทุกครั้งที่มีรูปภาพ แล้วก็เขียนชื่อบรรทัดสุดท้าย เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะโอเค จบแล้วค่ะ